สิบน้ำตกในอุทยานแห่งชาติที่สวยและแปลกตาที่สุดมีที่ไหนบ้างไปชมกัน น้ำตกแม่ยะ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ น้ำตกคลองลาน อุทยานแห่งชาติคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร น้ำตกเต่าดำ อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า จังหวัดกำแพงเพชร น้ำตกกรุงชิง อุทยานแห่งชาติเขาหลวง จังหวัดนครศรีธรรมราช น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี น้ำตกเอราวัณ อุทยานแห่งชาติเอราวัณ จังหวัดกาญจนบุรี น้ำตกหมันแดง อุทยานแห่งชาติหินร่องกล้า จังหวัดพิษณุโลก น้ำตกห้วยหลวง อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย จังหวัดอุบลราชธานี น้ำตกแม่สุรินทร์ อุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน น้ำตกเหวนรก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา และนี่คือ สิบ น้ำตกในอุทยานแห่งชาติที่สวยงดงามที่ชวนมาท่องเที่ยวกันนะครับ